ตั้งมั่นที่จุดศูนย์กลาง เพื่อนๆที่รัก ยินดีต้อนรับ สู่ข้อความของเรา ในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย ทั้งภายในโลกส่วนตัวและระดับโลก หลายคนพบว่ามันยากที่จะมีสติ แต่ในขณะเดียวกันก็ง่าย ที่จะตกอยู่ในความกังวล ความกังวล การตัดสิน วิพากษ์วิจารณ์ ความกลัว สิ่งนี้มักเกิดขึ้นเมื่อเข้าสังคมกับเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว เพื่อนและแม้กระทั่ง ผ่านเสียงที่ไร้ตัวตนของสื่อ คุณอาจพบว่าตัวเองมองย้อนกลับไปในกิจกรรมทางสังคมบางอย่าง ที่ดูเหมือนจะไปได้ดี แต่ทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่า คุณสอดคล้องกับความคิด และความคิดเห็นสามมิติของคนรอบข้างอย่างสมบูรณ์ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวทางจิตวิญญาณ หรือต้องออกจากการสนทนากลุ่ม แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะรักษาส่วนหนึ่งของตัวคุณเอง ให้สอดคล้องกับความจริงตลอดเวลา การปรากฏตัวของคุณสามารถเพิ่มพลังให้กับกลุ่มได้ เพราะผู้ที่อยู่กับพระเจ้า คือคนส่วนใหญ่ โยนเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงเข้าไปในการสนทนาเหล่านี้เป็นครั้งคราว และเพียงแค่ฝึกฝน โดยรู้ว่า ผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยปราศจากความกลัว การตัดสิน และการวิพากษ์วิจารณ์นั้น เป็นสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณ ที่ถูกสะกดจิตด้วยความเชื่อ เรื่องความเป็นทวินิยม การแยกจาก และพลังสองประการ อาจมีบางกรณีที่คุณได้รับคำแนะนำให้เดินออกไป แล้วคุณจะรู้ ความกลัวทำให้ผู้คนจากทุกระดับชีวิต พูดสิ่งที่อาจจะจริงหรือไม่จริง เพื่อให้ผู้อื่นเห็นด้วยกับพวกเขา เพราะมันให้ความรู้สึกของการรักษาความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือที่จะรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในความเชื่อที่พวกเขาพิจารณามานานว่าสมบูรณ์และถูกต้อง แต่ขณะนี้กำลังถูกตั้งคำถาม โดยผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ความกลัวทำให้ผู้คนจากทุกระดับชีวิต พูดสิ่งที่อาจจะจริงหรือไม่จริง เพื่อให้ผู้อื่นเห็นด้วย เพราะมันให้ความรู้สึกมั่นคงและน่าเชื่อถือ ที่จะรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ในความเชื่อที่พวกเขาคิดมานาน ที่จะสมบูรณ์และถูกต้อง แต่ขณะนี้กำลังถูกตั้งคำถามจากบุคคล มากขึ้นเรื่อยๆ โลกเป็นโรงเรียนที่ยากมาก และไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ใจเสาะ เพราะรูปลักษณ์และประสบการณ์ของโลกส่วนใหญ่ เป็นพยานถึงความเป็นคู่ การแยกจากกัน และพลังสองประการ อย่างไรก็ตาม วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ไม่เคยขึ้นอยู่กับการเลือกส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่ถูกควบคุมโดยตัวตนที่สูงกว่าของบุคคล ตนเองที่ไม่เคยลืมว่าเป็นใคร ทุกคนมีตัวตนที่สูงขึ้น ซึ่งกำหนดว่าเมื่อใด ที่พวกเขาพร้อมสำหรับการตื่นตัว ในระดับต่อไป และประสบการณ์ที่จำเป็น ในการบรรลุเป้าหมาย ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนโลก สามารถมีชีวิตที่สะท้อนถึงพลังที่สูงกว่า ของจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ในขณะที่อาศัยอยู่ ในความหนาแน่นมิติที่สาม และมีคุณสมบัติที่ดี ในการช่วยเหลือผู้อื่น ที่ทำเช่นเดียวกัน สิ่งที่คุ้นเคยในปัจจุบัน และได้รับการยอมรับ ว่าเป็นชีวิตประจำวันตามปกติ บนโลกส่วนใหญ่ จะยังคงเปลี่ยนแปลงต่อไป เมื่อพลังงานเก่าไม่สอดคล้องกับความถี่สูงขึ้นของพลังงานจากสวรรค์ โปรดจำไว้เสมอว่า ความเป็นจริงอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอยู่ภายใต้ทุกสิ่งบนโลกยังคงบุบสลายตลอดไป มันเป็นเพียงความรู้สึกทางวัตถุ ของสิ่งเหล่านี้เท่านั้น ที่สามารถตายหรือหายไปได้ และความเป็นจริงของสิ่งเหล่านี้จะปรากฏขึ้นอีกครั้งในรูปแบบที่สะท้อนถึงความถี่ใหม่และสูงขึ้น การต่อต้านทำหน้าที่เป็นตัวขัดขวางวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ เนื่องจากการต่อต้านทำให้มีความเป็นจริง และให้พลังงานแก่รูปลักษณ์ภายนอก การต่อต้านเป็นวิธีอัตตาที่ทำให้คุณปลอดภัย เพราะจิตใจของมนุษย์ต้องอาศัยสิ่งที่เป็นที่รู้จักและคุ้นเคยอยู่แล้ว ในขณะที่ดึงออกมาจากส่วนรวม เมื่อคุณรู้สึกต่อต้านความจริงบางแง่มุม ให้ถามตัวเอง ฉันเชื่ออะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ แนวความคิดทางจิตวิญญาณหลายอย่างที่ครั้งหนึ่งเคยถือเป็นความจริงสมบูรณ์กำลังถูกตั้งคำถามและละทิ้งไปโดยการปลุกให้บุคคลที่มักประสบกับคำวิพากษ์วิจารณ์และการตัดสินจากผู้อื่น ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้นอกเหนือจากเงื่อนไขของหลักคำสอนและการปฏิบัติทางศาสนา มักเกิดกรณีที่คนใกล้ชิดคุณ คนที่คุณรัก และต้องการความช่วยเหลือ ไม่สามารถยอมรับสิ่งที่คุณรู้ได้ ยกโทษและปล่อยคนที่รักของคุณที่ไม่สามารถได้ยิน เข้าใจ หรือมากับคนในการรับรู้ทางจิตวิญญาณ โปรดจำไว้เสมอว่า ทุกคนมีตัวตนที่สูงกว่า และผู้นำทางที่ช่วยให้พวกเขาเดินทางทางจิตวิญญาณ ซึ่งอาจต้องใช้ประสบการณ์การเรียนรู้มากขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะพร้อมสำหรับความจริงที่สูงกว่า ที่รักอนุญาตให้กระบวนการ อนุญาตกระบวนการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเงียบๆ และเข้าไปข้างในให้บ่อยขึ้น สิ่งนี้ไม่ได้แยกตัวเองออกจากความรู้สึกทางวัตถุ แต่ช่วยให้คุณมีศูนย์กลางอยู่ที่ความสมบูรณ์ และเป็นหนึ่งเดียวกับภายใน ความเป็นจริง ในช่วงเวลาแห่งความไม่จริงมากมาย ผู้ที่เลือกใช้โทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน หรือรู้สึกว่าต้องฟังโลกภายนอกอยู่ตลอดเวลา จะไม่ได้ยินคำแนะนำจากสัญชาตญาณของตน ความจำเป็นในการเบี่ยงเบนความสนใจอย่างต่อเนื่อง เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการแสวงหาความสะดวกสบาย และการเติมเต็มจากภายนอกตนเอง เสียงสงบแผ่วเบาภายในนั้นพูดอยู่เสมอ แต่ทำไม่ได้ และจะไม่ได้ยินจากคนที่ยุ่งเกินไปในการฟังโลกสามมิติ ความเชื่อที่ว่านักบุญและบางคนได้รับพรและความรักจากพระเจ้ามากกว่าคนอื่นๆจะหายไปเมื่อมีคนตื่นตัวมากขึ้นเรื่อยๆในความจริง ที่ว่าพระเจ้าจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์กำลังสำแดงความสมบูรณ์ของมันเหมือนทุกๆคน ทุกชีวิตคือชีวิตหนึ่งเดียว สติปัญญาทั้งหมดคือสติปัญญาหนึ่งเดียว จิตใจทุกดวงคือจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ และจิตสำนึกทุกประการคือจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่แยกเป็นรายบุคคล ไม่ว่าแต่ละคนจะเลือกฝันอะไรก็ตาม ตลอดหลายศตวรรษแม้กระทั่งทุกวันนี้ มีและเป็นปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ที่จุติมาเพื่อรับใช้ช่วยเหลือมนุษย์ที่ตื่นตัว เช่นเดียวกับการเพาะจิตสำนึกโดยรวมของโลกด้วยความจริง อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ได้รับการประกาศว่าเป็นนักบุญตามมาตรฐานจิตวิญญาณ 3D นั้น แท้จริงแล้วมีชีวิตอยู่จากจิตสำนึก3มิติ ได้แก่ทำพิธีกรรม การแสดงความศักดิ์สิทธิ์ และแนวความคิดเทศนาที่เชื่อว่าเป็นจิตวิญญาณ และเชื่อว่าพระเจ้าที่อยู่ห่างออกไป ปัญหาทางร่างกาย อารมณ์ หรือจิตใจเชิงลบไม่เคยเป็นเรื่องส่วนตัว และนี่ก็เป็นจริงสำหรับคุณสมบัติดี ที่บุคคลหนึ่งอาจแสดงออกด้วยการเป็นมนุษย์ในตัวมันเอง ไม่มีความรัก การให้อภัย ความกตัญญู ความอดทน ที่จะให้ เพราะสิ่งเหล่านี้มีอยู่เสมอ และจะเป็นคุณสมบัติของพระเจ้าที่ไหลผ่านมนุษย์เสมอไป แต่ไม่เคยมาจากพวกเขาเลย สภาวะจิตสำนึกของทุกคน คือสิ่งที่อนุญาตหรือขัดขวางคุณสมบัติของพระเจ้า ที่มีอยู่ในตัวทุกคน ไม่ให้ไหลผ่าน ความรักและการรับใช้ ที่หลายคนประกาศว่า วิสุทธิชน แสดงออกมา ขณะอยู่บนโลกไม่ใช่ความรักของพวกเขาเป็นการส่วนตัว ไม่มีนักบุญคนใดที่พิเศษหรือได้รับพรจากพระเจ้ามากไปกว่าบุคคลอื่น แต่สภาพจิตสำนึกของพวกเขา ทำให้คุณสมบัติของพระเจ้าภายใน แสดงออกได้เต็มที่มากขึ้น การอาศัยอยู่ในคอนแวนต์ อาราม หรืออาสม ไม่ได้ทำให้บุคคลมีความศักดิ์สิทธิ์ เพียงเพราะสภาวะจิตสำนึกของตน ไปทุกที่ที่บุคคลไป ผู้ที่ใช้ชีวิตโดยมุ่งเน้นไปที่แนวคิดสามมิติ ของสิ่งที่ก่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ สัญลักษณ์ภายนอกและอารมณ์ สามารถและมักจะแสดงแนวคิดทางศาสนาเหล่านี้บางส่วนออกมา เพียงเพราะเมื่อพระเจ้าทรงทำให้เป็นรายบุคคล พวกเขาสร้างแนวคิดเหล่านั้นขึ้นมา อย่าลืมว่าพลังจิต ไม่ได้แปลว่าจิตวิญญาณเสมอไป ปลดปล่อยแนวคิดที่เหลืออยู่ ที่คุณอาจสั่งสมมา เกี่ยวกับสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นจิตวิญญาณ ในฐานะส่วนหนึ่งของการเดินทาง เชิงวิวัฒนาการของคุณ ทุกคนอาศัยอยู่ในคอนแวนต์ อาราม และหรืออาสม ที่คุณให้คำปฏิญาณอย่างจริงจัง เป็นสิ่งสำคัญในเวลานี้ ที่จะต้องระบุความตั้งใจของคุณ ที่จะล้างคำสาป คำสัญญา สาบาน ในอดีตทั้งหมด คำสาปแห่งความยากจน พรหมจรรย์ การเชื่อฟัง หรือแม้แต่ การกล่าวอย่างจริงใจ กับใครบางคนในชาติที่แล้ว ฉันจะรักเธอตลอดไป สามารถคงความกระฉับกระเฉงได้ตลอดชีวิต จนกว่าจะกระจ่างแจ้ง เพราะกิจกรรมเหล่านี้มักทำด้วยความตั้งใจจริงจัง เพื่อให้คงความกระฉับกระเฉง ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนมากมาย เป็นคนอย่างเงียบๆ และเป็นความลับ เป็นตัวของตัวเอง เราคือกลุ่มอาร์คทูเรียน รักเสมอ